สรุปหัวใจสำคัญระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ฉบับแรก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ แปด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คำว่าแก้ไขเพิ่มเติมไม่ได้ยกเลิกนะ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ฉบับแรก พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยังใช้มาจนถึงปัจจุบัน แต่จะแก้ไขเป็นบางข้อบางจุดเท่านั้น และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ แปด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอ่อ ห้าสิบสาม โทษที ห้าสิบสาม ดังนั้นแล้วหัวใจสำคัญในการจัดตั้งพรบฉบับนี้ ก็คือเป็นการจัดระเบียบบริหารราชการของประเทศ จัดระเบียบบริหารราชการกำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการ แล้วก็การปฏิบัติราชการแทน แล้วก็การมุ่งเน้น มุ่งเน้น ให้การปฏิบัติราชการเนี่ยมุ่งเน้นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ความมีประสิทธิภาพ ความคุ้มค่า อันเนี้ยจะอยู่ในมาตรา สามทับหนึ่ง มาตรา สามทับหนึ่ง ดังนั้นในมาตรา สามทับหนึ่ง เราต้องจำได้ ออกข้อสอบแล้วหนึ่งข้อ มาตรา สามทับหนึ่ง แล้วอีกมาตราหนึ่งก็คือมาตราสี่ มาตราสี่ อ่า เรามาดู มาตรา สามทับหนึ่ง ก็คือการบริหารราชการตามพระราชบัญญัตินี้ หนึ่ง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สอง เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ความมีประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐ การลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน การลดภารกิจยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็น การกระจายภารกิจ และทรัพยากรให้ท้องถิ่น การกระจายอำนาจตัดสินใจ ห้า การอำนวยความสะดวกและการตอบสนองความต้องการของประชาชน การจัดสรรงบประมาณและการบรรจุแต่งตั้ง บุคคลเข้าดำรงตำแหน่งต้องคำนึงถึงหลักการบริหารราชการแผ่นดินตามพระราชบัญญัตินี้นะ ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการเนี่ยต้องใช้วิธีการบริหารราชการอ่ะวิธีบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยคำนึงถึง ความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงาน การมีส่วนร่วมของประชาชน การเปิดเผยข้อมูล การติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามความเหมาะสมของภารกิจ สามจุดหนึ่ง ไปท่องให้ได้ อ่านท่องเขียนออกมาให้ได้ออกข้อสอบแน่ๆหนึ่งข้อ ไม่ถามข้อหนึ่งก็ต้องถามข้อหนึ่ง เราต้องจำเนื้อหาในนี้ให้ได้ แล้วก็ในมาตราสี่ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแบ่งออกเป็นสามรูปแบบ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินส่วนกลาง ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินส่วนภูมิภาค ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินส่วนท้องถิ่น ตรงนี้ก็ออกข้อสอบหนึ่งข้อจำให้ได้ แล้วมีอีกตรงหนึ่งย่อหน้าหนึ่งก็คือการแบ่งส่วนราชการออกเป็นส่วนต่างๆ ตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้เนี่ยนะให้กำหนดตำแหน่งอัตราเงินเดือนโดยคำนึงถึงคุณภาพและปริมาณงานของส่วนราชการ อันนี้ก็อาจจะมีออกข้อสอบหนึ่งข้อนะออกข้อสอบหนึ่งข้อ การออกข้อสอบหนึ่งข้อหนึ่งข้อที่บอกอ่ะ บางคนบอกว่าเนี่ยพี่แป้งบอกออกแน่ๆ มันอาจจะมันทำไมไม่เห็นข้อสอบเขามีจัดเป็นหลายชุด ชุดแรกเขาอาจจะออกตัวนี้หนึ่งข้อ อีกชุดที่สองเขาอาจจะออกข้อนี้หนึ่งข้อ แล้วพอเราเข้าไป ถ้าเราได้ชุดนี้ ถ้าเราได้ชุดนี้เราก็จะไม่เจอคำถามนี้ แต่ถ้าเราได้ชุดนี้เราก็จะไม่เจอคำถามนี้ ดังนั้นทุกมาตราหรือหัวใจสำคัญของแต่ละพรบเราควรรู้อ่านสรุปแล้วก็อ่านกฎหมายฉบับเต็มแล้วก็ไปฝึกทำข้อสอบ แล้วข้อสอบเราจะได้ชุดไหน เจอคำถามไหนเราก็สามารถตอบคำถามได้นะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้พรุ่งนี้ก็เจอกันปกติ